อายุก็เริ่มเยอะ ผมก็เริ่มบาง เรามาดูแลผมกันดีกว่า ซึ่งแน่นอนครับเราต้องเลือก Dr.Orn มาดูแลแล้วแหละ ต้องบอกว่าที่นี่คุณหมอและคนไข้เนี่ยก็สามารถออกแบบรักษาได้ แม้ว่าจะเป็นการปลูกผมหรือว่าทำสเต็มเซลล์หรือว่าสำหรับใครที่จะปลูกผมเนี่ยก็สามารถ request ได้นะครับว่าอยากได้ทรงแบบไหนเป็นยังไง แต่ว่าคุณหมอเนี่ยจะพิจารณาว่าแบบนี้มันจะดูธรรมชาติหรือเปล่า ไม่ให้มันดูตรงเป๊ะโป๊ะปะเกินไป แต่ให้ดูเป็นธรรมชาติให้มากที่สุด ซึ่งอันนี้ขอบอกก่อนเลยนะว่าสำหรับใครที่กังวลอยากจะทำปลูกผมแล้วจะพักฟื้นนานไหม ผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวจริง ๆ วันถัดไปเนี่ย ผมก็ออกจากบ้านแล้ว และที่สำคัญครับ คุณหมอยังการันตีครับว่าเส้นผมขึ้นถึง 98%เลยทีเดียว
ได้เวลาแล้วทุกคน
รอบนี้เนี่ยคุณหมอได้ทำ SVF และ BPA ให้พร้อมกันตอนปลูกผมด้วยครับ SVF ก็คือการเก็บและคัดเลือก Hair Stem Cell และเนื้อเยื่อไขมัน เพื่อที่จะเอามาฉีดในเส้นผมเดิมที่ไม่ได้ปลูกให้แข็งแรงขึ้น BPA เนี่ยก็คือการเอาเลือดเนี่ยมาปั่นและฉีดกลับเข้าไป ซึ่งจะช่วยให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาดีขึ้น โอ้โหชำนาญยิ่งกว่าหมอครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ผ่านมาหลายวันแล้วหล่อเท่